Who's there?
I'm going for the phones. Keep a lookout. Oh my God.
What are we <laughs> gonna do about you?
We need to find out what's really going on.
It's a really special place.
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนพบกันอีกแล้ว ในช่องรีวิวหนังคนรักหนังวันนี้ผมจะมารีวิวหนัง Blink Twice ซิกอันตรายก่อนจะไปรีวิวผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยนะครับงั้น เราไปเริ่มกันเลย เป็นหนังระทึกขวัญสไตล์ติดเกาะที่กระแสอาจจะเงียบๆเบาๆไปสักหน่อย เพราะก็อย่างว่าพล็อตหนังที่พยายามสื่อสารออกมานั้น ก็ไม่ค่อยจะดึงดูดใจอะไรได้สักเท่าไหร่มันก็คงจะวนอยู่กับเดิมๆติดเกาะนี้ตาย แต่อย่าเพิ่งประเมินขั้นต่ำเกินไปถ้าหากว่า คุณยังไม่ได้มาสัมผัสมันจริงๆ ซิกอันตราย ที่กลายเป็นว่านี่คือหนังที่มากับพล็อตซ้ำๆ ที่สามารถพลิกผันสถานการณ์ที่เดิมๆเฉยๆออกมาให้ดูไม่ธรรมดาอย่างแยบยลเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว โดยเฉพาะการบ้องหูใส่บุรุษเพศไปสักฟาดสองฟาด Blink Twice ว่าด้วยเรื่องราวของสเลเตอร์คิง อภิมหึมามหาเศรษฐีเจ้าของธุรกิจไฮเทคระดับโลก ได้บังเอิญพบกับฟรีดาสาวเสิร์ฟในงานเลี้ยงกาล่ามูลนิธิของเขาเขาจึงได้ชวนให้เธอกับเพื่อนไปพักร้อนที่เกาะส่วนตัวที่เขาซื้อครอบครองเอาไว้เองทุกคนจะถูกเก็บโทรศัพท์แล้วก็ดื่มด่ำปล่อยใจไปกับอิสระที่อยากจะมาใหม่แบบไม่รู้จักวันเวลากระทั่งเธอ เริ่มสังเกตถึงอะไรบางอย่างแปลกๆบนเกาะปาร์ตี้สังสรรค์ที่ไม่เคย และไม่มีวันจบสิ้นมันมีอะไรที่แอบซ่อนเอาไว้อยู่กันแน่ ก็คือหนังที่แทบจะไม่มีอะไรที่แปลกใหม่อะไรมากับสูตรเดิมๆ ที่ในช่วง 4-5 ปีมานี้เห็นสร้างกันออกมาประปราย แต่ทว่าหนังเรื่องนี้สามารถยกระดับสิ่งที่ไม่ค่อยใหม่ด้วยองค์ประกอบอื่นได้อย่างน่าสนใจถึงพล็อตจะไม่ได้ทำให้ประหลาดใจสักเท่าไหร่ แต่ต้องยอมรับเลยว่าจังหวะการเล่าเรื่อง และงานดีไซน์องค์ประกอบต่างๆ นี่คือผลงานการสร้างหนังเดบิวต์เรื่องแรกของนักแสดงสาวโซอี้คราวิทที่เธอเทพหลังให้กับหนังเรื่องแรก ในฐานะคนเบื้องหลังของเธอทั้งกำกับทั้งเขียนบท และอำนวยการสร้างหนังเองต้องยอมรับเลยว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีของเธอไม่น้อยในฐานะนักสร้างหนังเพราะเป็นการออกสตาร์ทที่เต็มไปด้วยสไตล์โดยใช้วิสัยทัศน์อันเฉียบคมของเธอมาใส่เอาไว้ในเรื่องนี้ได้อย่างจัดจ้าน และเต็มไปด้วยกิมมิคที่ชวนน่าพิศวง Blink Twice ก็ดูส่งมาตามฉบับหนังคนกลุ่มหนึ่งถูกปล่อยอยู่บนเกาะมันต้องมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ต้องเกิดขึ้นแน่ๆคือฟังเพราะเท่านี้ก็น่าจะมองเห็นภาพลางๆได้บ้างแล้วว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ว่าแม่สาวโซอี้สามารถปรุงแต่งพล็อตทื่อๆเหล่านี้ออกมาได้มีรสชาติที่น่าสนใจยิ่งขึ้นเป็นการแหย่นิ้วเอาไว้ในต่อมความกลัวความสยองขวัญและความซับซ้อนเชิงจิตวิทยาที่ไม่ได้ยุ่งยากจนเกินไปอะไรขนาดนั้น ประเด็นอำนาจปิตุลาธิปไตยมาอยู่ในมือนักสร้างหนังผู้หญิงคุณอาจจะคิดเดาไปแล้วว่าต้องเป็นหนังด่าผู้ชายแน่ๆอันที่จริงแล้วก็ไม่เชิงแต่มันเป็นการแดกดันแบบเจ็บแสบอไม่น้อยผ่านการกระทำที่ไม่ได้เป็นการตีแสกหน้าผู้ชายแบบตรงๆอย่างน้อยประเด็นขององค์หนังก็ค่อนข้างแข็งแรงและสมเหตุสมผลกับการบดขยี้อำนาจความเป็นใหญ่ของผู้ชายทั้งแนวคิดและการกระทำที่ชวนขยะแขยงนับว่าเป็นเหตุผลที่สมควรแล้วที่ควรได้รับผลลัพธ์ออกมาเช่นนี้ Blink Twice ก็เหมือนจะยังไปไม่สุดทางอยู่ดีน่าเสียดายที่หนัง ก็มีพื้นที่มากมายที่น่าจะขอยี้ให้แหลกได้มากกว่านี้ เพราะทุกๆ อย่างดันมากองรวมกันเอาไว้เพียงแค่ 20 นาทีสุดท้ายของหนังที่ก็น่าจะเป็นส่วนที่ดีที่สุดของหนังแล้ว แต่หนังก็หมดเวลาไปการปูทางเรื่องเป็นชั่วโมงแบบที่เรื่อยเปื่อยไปกับการปาร์ตี้สุดเหวี่ยงที่หวังจะให้แค่คนดูรู้จักแต่ละ character ตัวละครให้มากขึ้น เพราะสุดท้ายก็แทบไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่อยู่ดี Production Design และงานออกแบบงานสร้างหนังเรื่องนี้เป็นการ setting ฉากที่ทำออกมาได้ถึงแม้ว่า มันจะใช้วนๆกันอยู่แทบจะ location เดียวตลอดทั้งเรื่องแต่งานแสงงานสีต่างๆ ที่ใส่เข้ามานั้น ก็นับบรรจงใส่เข้ามาอย่างมีความหมาย และรายละเอียดโดยเฉพาะการเล่าเรื่องผ่านพฤติกรรมตัวละครต่างๆ ที่ลงละเอียดถึงหยาดเหงื่อเป็นจุดเล็กน้อย ที่ช่วยบิวอารมณ์ของหนังให้เข้ากับสถานการณ์ที่บีบคั้นมากยิ่งขึ้น การแสดงนาโอมิแอกกี้สร้างเรื่องอีกแล้ว นางจะกลายเป็นเจ้าแม่หนังสยองติดเทรนด์ในช่วงยุคนี้ไปแล้ว และเธอก็ยังทำได้ดีอยู่ต่อไปในหมวดหนังประเภทนี้บทบาทมือโอนจะไม่ยากแต่ก็ถ่ายทอดออกมาไม่ง่ายเช่นกัน แต่นาโอมิก็แบกก่อหนังทั้งเรื่องเอาไว้ใช้ได้ เพราะส่วนหนึ่งก็ได้แชนนิงเททัมมาช่วยพยุงเอาไว้อีกส่วน เพราะนี่คืองานกำกับหนังเรื่องแรกของคู่มั่นคนปัจจุบันของเขามีหรือ ที่จะไม่มาช่วยคนกันเองทำงาน และบทบาทนี้ก็ปลดล็อกทักษะการแสดงของเขาได้อีกครั้ง โดยภาพรวมแล้ว Blink Twice เป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างดี ในฐานะนักสร้างหนังของโซอี้คราวิทมุมมองการเป็นคนทำหนังของเธอค่อนข้างมีสไตล์ที่น่าค้นหาจังหวะ และการหยอดอารมณ์ลงไปในหนังกำลังเหมาะเจาะถึงจะยังไม่ใส่งานระดับสมบูรณ์แบบที่สุด แต่ก็เป็นการออกสตาร์ทที่ดีพล็อตหนังอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไร แต่อย่างน้อยๆ ระหว่างการ และการร้อยเรียงเรื่องก็ทำให้สิ่งที่ธรรมดาออกมาไม่ธรรมดาได้ดี แต่ก็ยังมีเซอร์ไพรส์แบบเกินคาดออกมาให้ชวนตื่นเต้นดีเช่นกัน สำหรับคะแนนผมจะให้ไปที่ 7 เต็ม 10 ก่อนจะจากกันไปผมก็ขอฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยนะครับ งั้นผมขอลาไปก่อนสวัสดี